ปังคุงช่วยงานที่บ้านชาวนา
โอ้โห น่ารักจังเลย
และในครั้งนี้
เออ
ก็จะท้าทายภารกิจดำนา
งั้นก็เปลี่ยนชุดเลยนะ
อ่างั้นถือให้ก่อนก็แล้วกันนะ
โอ้น่ารักจริง
อืม <laughs> โอ้
เอากระเป๋าให้ป้าถือ แล้วปังคุงก็เริ่มเปลี่ยนเสื้อผ้า ก็เริ่มจากถอดกางเกง
โอ้ยอะไรกันนะ
ๆเอาเอา
แล้วก็รับชุดที่จะให้ใส่มา
โอ้โหถอดเป็นซะด้วย
โอ้โหแน่แต่งเหมือนชาวนาอาชีพเลยนั่นน่ะ
อุ้ยเก่งซะด้วยสิใส่เป็นด้วย
เอาสิเอาสิเอาเอากับเขาสิเอา
โอ้ใส่แขนเป็นเนาะ
โอ้ยอะไรจะขนาดนี้อุ้ย
โอ้ โอ้
นั่นคล่องเลยอ่ะ
โอ้
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว
<laughs> เสร็จแล้ว
และก็จะท้าทายภารกิจดำนาเป็นครั้งแรก ก็เริ่มจากเตรียมการดำนา เริ่มจากไปขนต้นกล้ามาจากแปลงเพาะ
นี่ส่วนของปังคุงมาเลยนะนี่ไง
และนี่ก็จะเป็นส่วนของปังคุงครับ
อุ้ยเก่งจัง
และที่ได้รับมาก็คือหาบที่ใส่ต้นกล้ามาเต็มเพียบ
เออรู้หน้าที่ได้ยังไงอ่ะนะเออ
จริงด้วย
เออดูดูทำดูทำเขา
มาทางนี้จ้ะ
แบบนี้เหรอ
โอ้
<laughs> ปังคุงแบกขึ้นมาจนได้ครับ
โอ้เก่งจังเลย อ่ะมานี่
จะต้องใช้หาบนี่
อ๋อ
แบกต้นกล้าไป
ตามป้ามา
เออ จะหาบหรือจะชั่งน้ำหนักกัน
แต่แล้ว
โอ้ อ้าวหงายหลังแล้ว
เอาเอาเอาหงาย
อ้าว
โอ้แย่เลย
อย่างกับนักยกน้ำหนักเลยล่ะครับ <laughs> ล้มซะแล้วต้องยกหาบขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
โอ้
อืม
ทำได้ไหม
เอาเอา
จับเชือกจูงเจมส์ไปด้วยแล้วก็ตามคุณป้าไป
โอ้
โอ้ยห่วงเจ้าเจมส์แล้วห่วงจริงๆเอาเอาติดติดติด
โอ้ยอดเลย
อุ้ย ติดครับ
จะออกไปหรือเปล่า
อืม
ไม่สามารถขี่ซะแล้วมันเกิดอะไรกันออกแบบนี้นี่เองครับ
ไม่รอด
โอ้
ปังคุงคอนหาบมุ่งหน้าสู่ท้องนาแต่แล้ว
ไปแล้วไปแล้วอ้าวเลย
ที่อยู่เบื้องหน้าปังคุงมีท้องนาที่กว้างใหญ่อยู่
โอ้ไปแล้ว
ตรงนี้เป็นท้องนาที่ทำกันมาตั้งแต่โบราณ ปังคุงไม่สนใจความเหน็ดเหนื่อยจากการคอนหาบไล่ตามคุณป้าไป
ไปแล้ว
รอด้วยป้ารอด้วยป้า
ทำได้ไหมเนี่ย
โอ้ผมทำได้นะปังคุง
และแล้ว
อ้าว
ปังคุงก็ถึงท้องนาแปลงที่ปังคุงต้องรับผิดชอบแต่ทว่า สำหรับปังคุงแล้วมันช่างกว้างใหญ่ซะเหลือเกินยาว สิบห้า เมตรกว้าง สี่จุดห้า เมตรเป็นนาที่ผลิตข้าวได้ถึง สี่จุดห้า กิโลกรัมครับ
อุ้ยแล้วจะดำกี่วันกันล่ะเนี่ย
และก็แน่นอนนี่เป็นการดำนาครั้งแรกของปังคุง และแล้ว
หืม
อันดับแรก จะต้องลองเดินเข้าไปในนาแปลงนี้ก่อนแล้วครับว่าลึกหรือไม่ลึก
อืม
อุ้ย
โอ้ฉลาดจังเลย
อุ้ย
เออสำรวจก่อนนะปังคุง
เป็นไงปังคุง พอไหวไหมถึงหัวเข่านะครับ
เป็นไง
อ๋อ
แล้วไง
เออ เดี๋ยวก็เจอปลิงหรอก
มายังใจถึงครับ
อืม
มาค่อยๆเดินฮะวัดดูซิว่าลึกแค่ไหน
สำรวจสำรวจ
เก่งจังเลยอุ้ย
อ้าวอึบอึบและในตอนนั้นเอง
อืมอืมอ้าวยุ่งละยุ่งละ
ขย่มอะไรเนี่ย
อุ๊ย
อ้าว
อะฮะ
ปังคุงขาติดอยู่ในโคลนขยับตัวไม่ได้ซะแล้วครับ
ทำไงล่ะทีเนี้ย
เอาละเกิดเรื่องแล้วอึบ
โอ้โหปัง
ซ้ายหันขวาหันฮะโอ้โห ไม่เบาครับสำหรับปังคุงอือเยี่ยมจริงๆ
ร้องใหญ่เลยเอา
โอ้โหทรายใหญ่เพื่อให้มี
ร้องเข้าไป
เล่นอะไรของเขา
พื้นที่ครับแล้วก็สามารถดึงขาออกมาได้
ไหวไหมไหวไหมเออ
โอ้โหเท้า
มาแล้ว
หลุด
หลุดมาแล้วล่ะครับ
เก่งจังเลยทำได้ โอ้โห
โอ้ เอาไงต่อ
ขึ้นละมั้งท่าอีลูกเนี่ยฮะดูสิ
หาเพื่อน
แม่รอดตายหวุดหวิดเจมส์
เกือบไปแล้วเจมส์เกือบเสียเพื่อนแล้ว
และแล้ว
อะไรอีกอะ
ก็เริ่มแล้วครับสำหรับ
ติดใจจะลงต่อ
การดำนาเป็นครั้งแรกอ้าว
เออเอออ๋อเอาโคลนไปทับ
ทำให้หัวเจมส์เปรอะไปด้วยเลยครับ ปังคุงในที่สุดก็ทดลองดำนากันแล้ว การดำนาคือการปักต้นกล้าลงไปปลูกให้ห่างพอๆกันครับ หลักการก็คือปักกล้าของข้าวลงไปโดยเอานิ้วจิ้มลงไปในดินก่อนนะครับ เอาละครับทีนี้ก็เริ่มดำนากันเลยแต่ว่าปังคุงนะครับเพิ่งเคยดำนาเป็นครั้งแรกจะปักกล้าข้าวได้หรือไม่
สู้นะ
อืม
สู้ๆ ปักไปเลย
จอมก็ให้
ว้าว
โอ
โอ้โหสมกับเป็นปังคุง
้
แต่พอคิดอย่างนั้นแล้ว
เอาล้มเอา
อ้าว
อ้าว
จะไหวไหมเนี่ย
แสดงว่าครั้งแรกไม่ลึกมันต้องปักให้ลึกกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่ง มากใช้หัวคิดครับอือ ลองใหม่ครับ
โอ้
โอ้เก่งจังเลย
โอ้โหคราวนี้สำเร็จครับ
เก่งจังเก่งจริง
เพื่อนเราทำได้
ยอดจริงๆปังคุง <laughs> โอ้ปังคุงนำนาเป็นแล้ว
เอาละครับแล้วก็ต่อไป
โอ้ยังไม่พอเอาอีก
มาเก่งจริงๆครับ
<laughs> เก่งจริง
เอา
ปังคุงท่าทางจะจับหลักได้แล้ว
เออ เริ่มสนุกแล้วสิ
แล้วก็ค่อยๆปักกล้าไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อไปแล้ว
เออ
โอ้โห
แต่ทว่า
เอาปากใหญ่เลยเอาเออ
โอ้โห
สนุกละสิทีเนี้ย
อ้าวปังคุงก็เหลือบไปเห็นข้างๆ และที่นั่นคุณป้าใช้ไม้ยาววางเป็นแนวเพื่อปักกล้าครับ อันที่จริงแล้วเวลาปักกล้าข้าวเนี่ยเพื่อให้ปักกล้าได้ตรงแนวก็ใช้ไม้ยาวที่มีสีกำหนดจุด
อืม
โอ
เอาไว้ก็ถือเป็นเรื่องปกตินะครับ
้
จะได้มีแนวที่ตรงกันและก็ระยะห่างก็สวยงามอีก
อ๋อ
โอ้โหเก่งจริงๆ
ด้วยนะครับ
<laughs> สังเกต
ดังนั้นปังคุงก็เอาไม้ยาวมาใช้บ้างครับ
ทำเป็นนะ
มาหา จะน้อยหน้าได้ยังไง
อ๋ออ๋ออ๋อเรียนแบบ
เอามาดำนากันต่อได้เลยครับ อ้าวจิ้มตามจุดครับ
โอ้ยอดจริงๆปังคุง
อื ออย่างนี้เสร็จลิงครับ
โอ้ตายแล้วทำได้ไง
<laughs> คนทำได้ ปังคุงก็ทำได้แล้วครับแม่งานนี้ไม่ยากครับ อาฮ่า
โอ้โหเยี่ยมจริงๆเลย
สวยต่างหากครับ เป็นแนวตรงดิ่ง
ทำได้เร็วด้วย
เออ
เชียว
<laughs> เอออย่างนี้เดี๋ยวก็เสร็จ
โอ้โหแต่ว่า
ทำเก่งมากเลย
มันไม่ใช่ของกล้วยๆนะครับ
โอ้ยยอดเลย
นับได้ว่า ปังคุง ดำนาไปได้เยอะทีเดียว
อ้าวสายหน้าแล้ว
เล่นเอาลิงเหงื่อตกต้องขอพักหน่อยแล้วครับ
โอ้ทีนี้ทำไงมานี่มามากินข้าวกลางวันเร็วมา
ใต้ท้องฟ้าสีคราม บนท้องนากว้างกับอาหารกลางวัน ได้ทานข้าวปั้นฝีมือของคุณยายที่สุดแสนจะอร่อย
กินซะ
อร่อยจริงๆครับ
โอ้โห
เออ
ทานข้าวปั้นหลังการดำนาก็ถือว่าเป็นการนำโชคให้กับข้าว
เจ้าล้างมือแล้วนะปังคุง
อืมอร่อยสิท่านะ
ที่ปลูกใหม่ ให้เติบโตจนเก็บเกี่ยวได้โดยปลอดภัยครับ
เปิบใหญ่แล้ว
โอ้ถ้ามีลาบสักหน่อยก็ดีนะ
โอ้วันนี้ลุยงานหนัก <laughs> อ่ะต่ออีกแล้ว
ปังคุงเองก็ตั้งใจกินอย่างเต็มที่
น่ะ กินไปดำไปเลย
และหลังจากอิ่มท้องแล้วก็มีแรงอีกครั้งหนึ่ง แต่ทว่าพอมองดูแล้ว ก็ดำนาไปได้แค่ครึ่งเดียว เอาล่ะโอ้โห
อืม
ทำงานกันต่อเลย
เอาเลยสู้ต่อ
แต่ทว่าในตอนนั้นเองครับ
เออแน่
อ้าว
หา
เอ๊ะเจมส์
เฮ้ย
สิ่งที่ปังคุงเห็นก็คือ
ทำอะไรน่ะ
ฮะ
ฮะ
สะดุ้งเลยครับ
เจ้าเจมาเอาอะไรมาแล้วนะฮะ
เอาละครับ เจมส์ที่หายไปเที่ยวเล่นกลับมาแล้วล่ะครับ
ตกใจอะไรอะปังคุง
แต่ถ้าว่า ดูให้ดีครับ
ฮะ
ในปากของเจมส์น่ะคาบ
เอ๊ะ
อืม
อะไรมาด้วย
อืม
นั่นก็คืองูครับ
อ้าว อ้าว
งู
หมดแล้วก็สิ
โอ้ยุ่งแล้วปังคุง
ยุ่งละอ้าว
ในบรรดาพวกลิงแล้วก็เกลียดงูเป็นที่สุดเลยครับ
โอ้
แม้แต่ปังคุงแค่งูของเล่นโหก็ยังกลัวมากมายเลยครับ
เอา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 
แย่แล้ว แย่แล้วเจมส์
โอ้โห
เฮ้ยเจมส์
อันตรายอันตราย
มาเล่นกันนะ
ตาย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเจมส์
มาเล่นกันเถอะ
ตายก็ดี
เยอะ
นี่ไง
ว้ายตายแล้ว
หนุก
ดูเจมมันทำดูเจมทำเอา
โอ้
เจมส์ที่เล่นงูจนเพลินแต่แล้ว
เออเอา แล้วไง
ไปไปพ้นเลยไปไป
โอ้ปังคุงกล้านะเอา
ไป
เอาเวียงเอาเวียง
นึกว่าของเล่นมั้ง
กลั้นใจสุดฤทธิ์แล้วครับ แล้วก็เขี่ยงูให้กระเด็นไปให้
เฮ้ย
ปังคุงบอกไปให้ไกลๆเลย
ไกลๆครับแต่ทว่า
ลงไปในนาสินั่นน่ะ
ตอนนี้
เอา
งูลงมาอยู่ในแปลงนา
อ้าว
อืม
โอ้ยปล่อยไว้แบบนี้ก็ดำนาไม่ได้อะเด้
ยายน่ากลัวจังเลย โอ้แย่แล้ว
ตายแล้วปังคุง
อ่าอย่างนี้เจ๊งอย่างนี้เจ๊ง
ทำไงล่ะ
ไม่รู้อะ
อืม
เฮ้ยจะดำนายังไงอะมีงูอยู่ในนั้นน่ะ
ทำไงดีอ่ะ
ไม่รู้เจไม่รู้
ยังไงทำไงปังคุง
และแล้ว ปังคุงก็หาอะไรบางอย่างพบ และที่ไปหยิบมาก็คือไม้คานที่ใช้หาบ อ๋อถ้าทางปังคุงจะใช้ไม้คานเขี่ยงูครับ ดูสิใช่ไหมโอ้โหเดาถูกต้องครับ
โอ้โหใช้อุปกรณ์เสริมซะด้วย
แน่
แม่
โอ้เก่งจังเลย
ปังคุง
โอ้ทำ
เขี่ยงูโอ้โห
เอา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 
ปังคุง ตาเนี่ยจ้องจับพริบงูไม่กระพริบนะครับ โอ้โหต่างคนต่างจ้องงูก็จ้องลิงก็จ้องครับแม่
โอ้
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
เอาละใครหลบตาก่อนถือว่าแพ้ครับอย่างนี้ไม่ไหวครับจ้องนานตาแดงแน่ครับตัดสินใจ
เอาเอาเคลียร์ใหม่เอา
คว้าไม้คานมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยๆเขี่ย
เอา เอาสำเร็จไหมปังคุงเอาไปไหนนั่น
อืมนี่ สำเร็จแล้ว <laughs> ติดแล้วเจ้างูเอ๋ย
เอาไปทิ้งที่ไหน
เอาละไปไป
ไกลๆไปไกลๆนู่น
ไปลงอยู่แปลงนานี้ของใครก็ไม่รู้นะอย่ามายุ่งกับแปลงนาของฉัน
เอา เอา ทำไงต่อปล่อยไปแล้ว
<laughs>
และแล้วก็ถึงต้นกล้าต้นสุดท้าย
ทำได้ อ้าว
เอา
ทำไมเงียบไปล่ะ
แล้วไงอ่ะ
อ่าสำเร็จแล้ว
โอ
ในที่สุดก็ดำนาเสร็จครับ
้เรียบร้อย
โอ้
อืมเก่งมากเก่งมาก
กล้าข้าวที่ปักเรียงกันสวยงามแต่ละต้นก็เปลี่ยนไปด้วยความตั้งใจของปังคุง
อย่างงั้นสิปังคุง
และทีนี้ ก็เอาป้ายมาปักแล้วครับ นี่ ปักที่แปลงนาของตนเองว่าเป็นฝีมือของปังคุง
อ๋อ
ข้าวปังคุงนะครับ
โอ้ยอดจริงๆ
ภารกิจในครั้งนี้ก็สำเร็จได้อย่างงดงาม อยากใจถึงเวลาที่เก็บเกี่ยวเร็วๆจังเลย